ข่าวด่วนครับทุกคน เก่งในคอมเมนต์ เก่งในโซเชียล สิได้ยืนเสียวหน้าบัลลังก์เด้อจ้า ขอบคุณทีมงานทนายหลังบ้านแม่ติ๋ม ไม่รับไหว้สวย รวยกระเช้านะคะ 9 เคสเบาๆพอค่ะ ใจดีมากพอแล้วนะครับ นี่คือข้อความล่าสุดของแม่ติ๋มกุสุมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่โพสต์ไว้บน Facebook ส่วนตัวนั่นเองครับทุกคน สืบเนื่องมาจากเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ทางด้านแม่ติ๋มกุสุมาเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการโพสต์ลงโซเชียลครับเป็นข้อความนี้นั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอุ้มอิ้มพูดเอาไว้ก่อนเลยเนาะก่อนจะไปเกิดดราม่าอะไรต่างๆ ครับทุกคนสำหรับคอมเมนต์นี้เนี่ยทางด้านอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะครับนำเสนอข่าวของทุกคนเนาะในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะฉะนั้นแล้วใครจะวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าจะคอมเมนต์อะไรเนาะก็สุดแล้วแต่นะครับ บางคนบอกว่าไม่อยากให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนำเสนอข่าวคนนั้นคนนี้นะครับต้องบอกว่าอุ้มอิ้มก็ทำหน้าที่เนาะเวลาที่ใครกำลังเป็นประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยอุ้มอิ้มก็จะนำเสนอให้ทุกคนได้รับทราบรับฟังกันนั่นเอง ส่วนใครจะตัดสินอะไรยังไงก็เป็น วิจารณญาณส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับ ทางด้านแม่ติ๋มกุสุมาเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โห ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน หลากหลายประเด็นครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในโลกโซเชียลเองนะครับทางช่อง YouTube เองใช่ไหมครับแล้วก็ทางช่องทางต่างๆ ที่เหล่าบรรดายูทูบเบอร์ได้พูดถึงแม่ติ๋มกุสุมานั่นเองครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าณตอนนี้เนี่ยแม่ติ๋มก็คือให้ทนายนะครับหลังบ้านดูแลครับกับการ อ่านคอมเมนต์อะไรต่างๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คอมเมนต์เลยเถิดไปนอกเหนือจากความจริงไปนะครับทุกคนตอนนี้คือแม่ติ๋มกุสุมาเนี่ยก็คือแบบว่าโอ้โหนะครับได้ให้ทีมหลังบ้านเนี่ยดูแลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วมิมก็อยากจะฝากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์นะครับบางทีแบบว่าเราตำหนิได้แหละครับทุกคนตำหนิในเรื่องของศิลปินเนี่ยมิมมองว่าตำหนิได้แต่ทีเนี้ยพอมันมีอะไรที่เกินขอบเขตนะครับ บางคนแบบ ด่าพ่อล้อแม่นะครับ บางคนคอมเมนต์ในทางที่แบบว่าด่าเขาต่อหน้าสาธารณชนอะไรแบบนี้ครับทุกคนอันนี้เขาก็เอาผิดในพรบคอมพิวเตอร์ได้เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยสำหรับ คนที่คอมเมนต์ในโซเชียลนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาเอาจริงขึ้นมาครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนักสืบโซเชียลหรือว่าทางตำรวจนะครับทุกคนเขาก็หาเบาะแสได้นั่นเองครับทุกคนเพราะว่าการที่จะสมัครเป็นอีเมลเนาะก็ต้องยืนยันผ่านทางอีเมลนั่นเองครับก็ระมัดระวังกันด้วยสำหรับคอมเมนต์ต่างๆ นั่นเองครับทุกคนนะย้ำอีกทีนะครับแม่ติ๋มเนี่ยบอกว่าเก่งในคอมเมนต์ เก่งในโซเชียลจะได้ยืนเสียวหน้าบัลลังก์ด้วยจ้านะครับขอบคุณทีมงานทนายหลังบ้านแม่ติ๋มไม่รับไหว้สวยรวยกระเช้านะคะ9เคสเบาๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น9เคสนี้อุ้มอิ้มมองว่านะคนที่ตำหนิหรือติเตือนจริงๆเนี่ยแม่นมติ๋มไม่น่าจะเอาเรื่องเอาราวครับทุกคนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นเลยเถิดหรือว่าเกินขอบเขตนะครับอย่างบางคนก็คืออาจจะไปอย่างที่บอกว่าด่าเขาในทางเสียหายหรือว่าใช้คำหยาบคายครับทุกคนต้องบอกว่าโซเชียลเนาะเป็นดาบสองคมนั่นเองครับทุกคนแสดงความคิดเห็นได้แต่ขอให้อยู่ในขอบเขตเท่านั้นพอครับทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนั่นเองนะสำหรับวันนี้นะครับอุ้มอิมก็อยากเอาเรื่องนี้มานำเสนอนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าทาง หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหมอลำที่อยู่บนโซเชียลจริงๆนะครับทุกคนไม่เช่นนั้นเพราะว่าเวลาศิลปินทุกคนเลยในค่ายไม่ว่าจะขยับเขยื้อนนะครับอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คืออยู่ในสายตาของประชาชนอยู่ในสายตาของเหล่าบรรดาสื่อต่างๆครับทุกคนอย่างที่บอกว่า ทุกคนในค่ายหรือองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นที่สนใจของสื่อมากๆอย่างที่บอกนะครับว่าเวลาสื่อเข้าไปหลังเวทีเนี่ยครับทุกคนเขาก็จะสัมภาษณ์ทุกคนนะครับเขาจะสัมภาษณ์ทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพอสื่อเอาไปออกแล้วเนี่ยหลายคนก็คือไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์คือบางคนเนี่ยคิดเอาเองว่า ไปคอมเมนต์ในช่องทางอื่นเขาจะไม่เอาผิดอย่างนี้ครับทุกคน คือไปคอมเมนต์ในช่องทางอื่นเนี่ย เขาก็สามารถเอาผิดได้เหมือนเดิมขอแค่แบบเขามีทีมดูแลนะครับทุกคนมีทีมดูแลว่าอ่ะณตอนนี้ แม่ติ๋มกุสุมาเนี่ยออกในช่องทางไหนบ้างออกข่าวช่องไหนบ้างออกข่าวบันเทิงช่องไหนบ้างแล้วก็ทางทีมเขาก็อาจจะไปอ่านคอมเมนต์นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีหน้ามีชื่ออะไรต่างๆแบบนี้ครับทุกคนเขาก็จะแบบนะ คือไม่ใช่ว่าไปคอมเมนต์ในช่องทางเขาอย่างเดียวแล้วเขาจะเอาผิดนะครับเขาก็จะดูทุก ทุกแพลตฟอร์มเลยที่มีแม่ติ๋มกุสุมาเนี่ยอยู่บนโลกโซเชียลนั่นเองนะครับวันนี้อุ้มอิมก็เลยเอาความเคลื่อนไหวมาฝากกันทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวอุ้มอิมนะครับจะอ่านคอมเมนต์แฟนคลับของแม่ติ๋มกุสุมาให้ทุกคนได้รับฟังกันแล้วกันนะครับแม่ติ๋มบอกว่าจัดเป็นตัวบางคนนะครับไปคอมเมนต์บอกว่าจัดเป็นตัวอย่างเลยค่ะแม่นะครับกำลังใจแม่จ้านะครับ เป็นกำลังใจแม่นะคะนี่อันนี้คือแฟนคลับนะครับบางคนก็บอกว่าจัดเอาเลยแม่นะครับจัดจักบาทแน่นะครับนี่นะครับแฟนคลับแม่ติ๋มก็คือเข้าไปคอมเมนต์กันแบบรัวๆเลยบางคนก็คือเข้าไปให้กำลังใจกันนะครับ นะครับก็ระมัดระวังกันด้วยครับทุกคนสำหรับคอมเมนต์ต่างๆแล้วบอสโจก็ได้ไปคอมเมนต์ด้วยนะครับบอกว่าจัดไปครับแม่นะครับใครว่าให้เสียหายเนี่ยครับทุกคนมันคือความเสียหายที่เกิดขึ้นบางคนอาจจะไปคอมเมนต์แล้วสร้างความเข้าใจผิด ไปคอมเมนต์เดียวเนี่ยแต่ว่าสร้างความเข้าใจผิดให้คนหลายร้อยหลายพันคนแบบนี้ครับทุกคนก็เกิดความเสียหายนะครับทุกคนเนาะอ่ะทางด้านแม่ติ๋มก็ตอบบอสโจบอกว่าแม่อุตส่าห์เงียบมาโดนแล้วนะครับไม่ต่อสู้กับใครนะครับแต่ กลับมาโดนกล่าวหากันแบบลอยๆนะครับไม่จบไม่สิ้นสุดท้ายแม่ก็ต้องขอปกป้องตัวเองบ้างแมนบจ่าบอสนะครับเนาะอันนี้ก็ไม่ผิดนะทุกคนถามว่าคือทุกคนแหละใจเขาใจเราเนาะอย่างตัวเราเองถ้าเราโดนกระทำหรือว่าโดนคนมาพูดเหมือนกับในสิ่งที่เราไม่ได้ทำครับทุกคนหรือพูดถูกแต่พูดในที่สาธารณะพูดแบบว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่แต่ไปพูดในที่สาธารณะให้คนรับรู้เป็นร้อยเป็นพันอันนี้ก็ผิดนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยจริงๆคืออิมเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะก็แบบก็หวาดเสียวแทนคนที่ไปคอมเมนต์อยู่เหมือนกันนะทุกคนนะคือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม่ติ๋มก็เงียบมาโดยตลอดเนาะทั้งเท่าที่เราได้เห็นนะไม่เคยเห็นแม่ติ๋มออกมาตอบโต้หรือว่าออกมาโพสต์อะไรแบบนี้เลย นะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ส่งกำลังใจเนาะไปให้ทางด้านแม่ติ๋ม กุสุมาด้วยกันแล้วกันย้ำอีกทีหนึ่งนะครับช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะนำเสนอข่าวทุกคนในองค์กรหรือว่าในแวดวงหมอลำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะอุ้มอิ่มก็ไม่ได้ คือพูดในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับตอนนี้ก็คือแม่ติ๋มก็คงจะอดรนทนไม่ไหวแล้วกับคอมเมนต์ที่ดราม่าแม่ติ๋มแบบเยอะแยะมากมายครับทุกคนไม่ว่าจะตามแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ครับทุกคนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าฉันไม่ได้ไปคอมเมนต์ในช่องแม่ติ๋มฉันไม่ผิดอะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วไปคอมเมนต์ทุกช่องเลยที่มีข่าวแม่ติ๋มอยู่ก็ผิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยเนาะสำหรับคนที่ใช้โซเชียลสำหรับคนที่โอ้โหใจเย็นๆนะครับทุกคนใจเย็นๆแล้วก็มีสติก่อนที่จะพิมพ์อะไรลงไปนะครับทุกคนนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้อุ้มอิมก็มาแจ้งข่าวทุกคนแค่นี้นะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาได้กับข่าวนี้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์สุภาพนิดนึงนะครับแล้วก็ฝากทุกคนเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับรักทุกคนนะครับ